สวัสดีครับพี่
นี่คือ
ขนมขนม
ขนมมันมาพร้อมกับอะไรครับ
มาพร้อมกับ
ของเล่นรถอยู่ไหนครับ
ของเล่นรถ
อ่า ให้ท่านผู้ชมดูรถด้วยนะครับ
ตัว อันนี้ อันนี้ให้ผู้ชมดูนะคะ
ดูดูรถด้วยครับ ดูรถด้วยครับ
นู้นเอารถให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะครับ
ดูรถด้วยครับ
นะครับ
ซื้อมาละกี่บาทละครับ
มาจากกับ
ไปซื้อที่ไหนมาครับ
ที่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ นี่
อันนี้อร่อยไหมครับ
อร่อยก็เอาใจหน่อย
เอาอีก <laughs> ใช่ไหมเนี่ย
อ่ะนี่ครับ มันเป็นขนมยังไงครับ
ขนมนี้ที่
มีรสชาติยังไงครับ ลองชิมหน่อย
รสชาติมันลองกิน
คาราเมล
มันมีรสยังไงมั่งครับ
คาราเมล
มันเป็นไงครับลูก เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานหรือยังไงครับ เปรี้ยวไหมครับ
เรื่อง คาราเมลค่ะ
รสคาราเมลเหรอตกลงรสคาราเมลใช่ไหม
ตกลงคาราเมล
รสคาราเมลหรือรสเปรี้ยว ไหนป้าเป็นชิมที่มันรสไหน ไหนขอป้าเป็นไหนได้ไหมครับ นี่ไงเก่ง
ฮ่า
รสรสอะไรครับรสหวาน
วัด
รสไหนรสมดกิน
เก่งเก่ง
ยกไปข้างหมดค่ะ
สุดยอดเลย
ต้นไม้ครึ่งต้นไม้ครับ เรียกค่ะ
แล้วไงครับ อันนี้มันมีกี่เม็ดครับ
มันมีราคามาเร็วเหรอคะ
คาราเมลเหรอครับ
มาเร็ว
หรือหรือรสหวาน
รสหวานคาราเมล
หรือเปรี้ยว หรือรสเปรี้ยว
รสกินไปทั้งหมดกับ สีชมพูมันตั้ง
สีชมพูเป็นสีรสอะไรครับ สีชมพูเป็นรสอะไรครับ
สีหน้านี้มันเป็น เหลืองเหลือง
มันก็หอม
เอาเอาให้คุณผู้ชมดู
เหลืองเหลือง
เอาคุณผู้ชมดูว่ามีสีอะไร
แล้วทำไมเอานมมาแกะอย่างนี้ล่ะคะ
อืม อร่อยมากมาก
คุณผู้ชมดูซิว่ามีมีสีอะไร
ป้ามันอัด
อร่อยมากมากค่ะ
ป้ามันเอาไปลงอะไรว่า YouTube อะไรวิธีการใช้พัดลมอะไรนะจะหา ป้าป้อมไปลงอะไรไม่รู้ว่าวิธีการใช้พัดลมของน้องปลื้มอะไรน่ะ
เช็ดหรือใช้
การใช้พัดลมของ
กินน้ำลูกกินน้ำแล้ว นี่น้ำกิน นั่งเลยลูกบาท